สิ่งที่ผู้หญิงอายุ สี่สิบ นะครับอยากบอกให้คุณรู้จริงๆแล้วเราเอามาจากตัว ไลน์ แอดนะครับที่เรารับปรึกษาปัญหาความรักแล้วก็ coaching มาไม่รู้กี่พันคน เขามีอะไรอยากจะมาเตือนทุกๆคนอย่างแรกหนึ่งขอให้เป็นผู้หญิง strong อย่าไปแคร์ปากของคนอื่นมากเช่นอายุ สามสิบ กว่าแล้วทำไมยังหาแฟนไม่ได้ทำไมไม่รีบแต่งงานทำไมไม่ดูบ้านโน้นบ้านนี้โถคุณแต่งงานเนี่ยนะคุณต้องเอาตัวเองไปอยู่กับใครก็ไม่รู้ทั้งชีวิตดังนั้นอย่าเอาตัวเลขมาเป็นตัวกดดันไม่ใช่ว่าไปดูคนนั้นเขาอย่างนั้นไปดูคนนี้เขาอย่างนี้มันไม่เหมือนกันแล้วคุณรู้ได้ยังไงว่าชีวิตในบ้านนั้นน่ะมันมีความสุขดีภาพใน ไอ จี อาจจะสวยแต่หลังๆอาจจะนั่งร้องห่มร้องไห้น้ำตาขมโทรมาปรึกษงปรึกษาอะไรเต็มไปหมดดังนั้นอย่ากดดันตัวเองด้วยตัวเลขเราอยู่ของเราได้เป็นผู้หญิงสตรองสมัยนี้นะครับแล้วก็ทำมาหากินใช้ชีวิตไปตามเส้นทางของตัวเองอะไรที่ใช่ค่อยเอาเข้ามาแต่อย่าไปกดดันตัวเองว่าแบบเฮ้ยไม่ได้แล้วอะไรอยู่ตรงหน้าต้องคว้ามาก่อนอย่าอันนี้คนเราต้องรักตัวเองให้เป็นเลยเดี๋ยวเขาขอเตือนกันไว้ข้อที่สองของมีวันหมดอายุอ่ะมันหมายหมายความว่ายังไงวันแรกเนี่ยดีแค่ไหนมันก็เรื่องวันแรกบางคนบอกห้าปีดีค่ะสิบปีดีค่ะแต่พอปีสิบเอ็ดพอมันดีแตกโอ้มันเปลี่ยนไปคนละคนเลยแน่นอนสัจธรรมชีวิตรถวันแรกป้ายแดงดีไหมดีคอนโดซื้อมาวันแรกเป็นไงโอ้โหดีอีกห้าปีผุพังไหมมีรถมีพังไหมมีคนก็เหมือนกันสิ่งที่เราต้องรู้คืออะไรรู้ไหมเราต้องรู้ว่าสิ่งใดเหมาะกับตัวเราอย่างแรกสองสิ่งใดหมดอายุไปแล้วคนบางคนเนี่ยมันหมดอายุไปแล้วนะคืออยู่มาห้าปีสิบปีมันเละเทะละออกอ่าวมีชงมีชู้มีโน่นมีนี่คุยไม่รู้เรื่องแล้วแสดงว่าอะไรมันหมดสภาพแล้วหมดสภาพความเป็นผัวไปเรียบร้อยแล้วก็มีดังนั้นเราต้องรู้ครับว่าของมันมีวันหมดอายุและของหมดอายุปุ๊บต้องทำยังไงทิ้งเลยอย่าไปกลัวการเริ่มใหม่หลายท่านผู้หญิงสี่สิบกว่าเตือนมาเลยอย่าไปกลัวการเริ่มใหม่เริ่มใหม่เนี่ยสวยงามกว่าเสมอรถใหม่เป็นไงดีคอนโดใหม่เป็นไงเจ๋งนะครับสถานที่เที่ยวเป็นไงตื่นเต้นกลัวอะไรกันมีคนใหม่ถูกไหมนะครับไม่ต้องไปกลัวข้อที่สามครับสวยสมวัยในเรื่องนี้สำคัญคนเราเนี่ยนะฮะชอบไปบอกว่าโอ้ยสู้เด็กยี่สิบอะไรอย่างงี้ไม่ได้หรอกไม่เกี่ยวตราบใดที่เรายังสวยสมวัยคนที่อยู่ในวัยใกล้ๆเราเนี่ยเขาก็จะมองว่าเราน่ารักแล้วก็ยังเด็กอยู่เสมออย่างผมอายุห้าสิบเจอเด็กสิบแปด ยี่สิบไม่ได้เกิดความรู้สึกอะไรนอกจากเหมือนลูกหลานแต่ถ้าเกิดเจอสี่สิบกว่าๆเนี่ยจะรู้สึกว่าเขามีเสน่ห์กำลังแบบ สะพรั่งนะครับแล้วก็คุยกันรู้เรื่องอะไรแบบนี้ดังนั้นสิ่งตรงนี้สำคัญนะครับเรื่องสวยสมวัยและอย่าลืมตัวช่วยมันต้องมีด้วยพอผู้หญิงอายุสี่สิบอะไรขึ้นไปเนี่ยจริงๆตั้งแต่สามสิบนะฮอร์โมนเริ่มตกร่วงลงมาเกิดปัญหาอะไรหายใจก็อ้วนแล้วเพราะอัตราการเผาผลาญลดลงอย่างที่สองเรื่องอะไรนะครับผิวผิวเริ่มมีรอยมีรอยเหี่ยวย่นมีอะไรเพราะว่าอะไรอิลาสตินที่เหมือนสปริงใต้ผิวหนังมันหายอันนี้มันตามวัยอย่างที่สามสำคัญมากเลยคืออารมณ์ผมอายุห้าสิบต้องไปหาไอ้ไอ้พวกเทสโทสเตอโรนอะไรมากินเสริมเพราะว่าอะไรมันมันไม่เหมือนวัยรุ่นออกไปแล้วมันสู้ซ่าสู้ซ่าเพราะมันคือเทสโทสเตอโรนแต่พอเสริมเข้าไปเนี่ยมันก็กลับมาเหมือนกันนะมันก็แหมมันก็มีความแบบไอ้ฟรุ้งฟริ้งอ่ะรู้สึกว่า energy อะไรมันมาผู้หญิงก็เหมือนกันอันนี้ก็ต้องเสริมเรื่องที่สี่ที่ห้าก็อาจจะเป็นเรื่องของหน้าอกและเรื่องของน้องสาวที่หย่อนคล้อยไปตามวัยตัวช่วยของวันนี้คืออะไร Passion Plus ช่วยเรื่องห้าเรื่องนี้หมดทุกอย่างเลยแล้วคุณก็สามารถจะทักเข้ามาสอบถามได้ว่ามันทำงานอย่างไรอายุตั้งแต่สมมติสามสิบเนี่ยคุณเสริมไปเลยเรื่อยๆนะครับคราวนี้ความสาวแทนที่มันจะตกลงไปแบบนี้มันจะค่อยๆลง เบาๆช้าๆอันนี้แหละคือสวยสมวัยเราสามารถจะครองความสวยไว้ได้ตลอดกาลสนใจทักเข้ามาสำหรับในเรื่องนี้ตัวช่วยของคุณและข้อที่สี่ข้อสุดท้ายอย่าพึ่งพาผู้ชายผัวรวยถือว่าได้ถูกหวยเป็นโบนัสเสริมแต่ต้องมีอะไรเป็นของตัวเองเพราะผมเจอมาเยอะแยะมากมายเลยบางทีอายุสี่สิบกว่าห้าสิบกว่าสามีบอกจะเอาเมียน้อยเข้าบ้านกูไม่สนใจละฮะอย่าถ้าไม่อยู่ก็ไม่อยู่ก็อยู่ก็ไปนะฮะเขาเหมือนกับอยู่มายี่สิบ สามสิบปีมันมันอึนมันอะไรเป็นหมดเรียบร้อยทุกอย่างแล้วทำยังไงตัวเองไม่เตรียมอะไรไว้เลยจะมาเริ่มงานสมัครงานตอนอายุห้าสิบมันก็เป็นไปไม่ได้ก็ต้องไปทนก็ต้องไปยอมเขาเป็นขี้ข้าเขาสมัยนี้อย่ารวยแค่ไหนมันก็เงินของเขานะอยากซื้อลิปสติกสักแท่งก็ต้องไปแบมือขอมันไม่มีใครในโลกนี้หรอกอย่ามานั่งเปย์ใครตลอดกาลยันแปดสิบ เก้าสิบวันตายคนเราบางทีมันก็เห็นแก่ความสุขส่วนตนเป็นที่ตั้งดังนั้นเราต้องเตรียมแผนตรงนี้ไว้ด้วยบ้านเขารวยก็ดีไปถือว่าโบนัสเรามีบ้านมีรถมีอะไรที่แบบว่าได้กินอยู่อย่างสบายแต่ต้องมีอะไรที่เขาเรียกเป็น safety ของตัวเองวันใดวันหนึ่งเขาไม่อยู่ด้วยสัจธรรมชีวิตสัจธรรมความคิดซึ่งความคิดคนแม่งเปลี่ยนได้ตลอดเวลาแล้วมันไปทำยังไงต้องมี plan B ถ้าเราสร้างอะไรของเราเองไว้ใครจะอยู่ใครจะไปก็เรื่องของเรากูอยู่ของกูได้ดังนั้นคุณจะไม่กังวลอะไรมากมายนักครบสี่ข้อนี้เมื่อไหร่การันตีไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่คุณไม่แคร์ใครหรอกครับคุณเป็นผู้หญิงสาวสวย strong เริ่มใหม่ได้ตลอดกาลเริ่มใหม่ได้ทุกเวลานี่แหละสิ่งที่อยากจะบอกไว้วันนี้